ครับโอ้ลั่นมาก ช่วงนี้รถเยอะมากครับผมรถปูน
เดี๋ยวรถปูนตั้งเข้าช่องนี้เลยนะครับจะได้ไม่ไปเกะกะรถคนหนักโน้นนะครับ รถปูนเข้าช่องนี้เลยครับมา
เก้า
ระวังหัวด้วยนะดูด้วยนะระวังหัวด้วยพี่ดุล ดูด้วยนะระวังหัว
ครับไปแล้วครับ
ไปเข้าไป
6 ล้อ
ครับ
เนี่ยรถปูนจิก้า สวยครับ เลดเกือบทั้งคัน
คณะกรรมการวัดนะครับหลวงพ่อแจ้งมาว่าท่านใดนะครับที่จะมาช่วยยกปูนลงนะครับ มารอที่หน้าศาลาการประเรียนเลยนะครับ
อ๋อ
หรือน้องๆที่มา ถ้าจะช่วยยกนะครับไปได้เลยนะครับรถถอยรอแล้วนะครับ
สวยครับสวย6 ล้อไปข้างหลังครับผม12 ล้อครับฮีโน่500 12 ล้อ
เป็นไงอ่ะบอกแล้วไอติมก็มีแต่ต้องจ่ายตังค์แป๊บเดียวอ่ะน้องไปเหมามาแล้วนะครับไอติมกินฟรีครับ
นี่ครับ
ไอติมอยู่ไหนวะ อ๋อไอติมอยู่ฝั่งนี้นะครับ ฝั่งตรงข้าม กับศาลาการประเรียน นะครับ
เข้ามาด้านนี้เข้ามาด้านนี้สวยๆอ่ะ
ฝั่งนู้นอีกไหมอ๋อนี่ตัวนี้อ๋อ
เข้ามานี่เข้ามานี่ เข้ามาพี่เข้ามาพี่
ผมว่าหาตัวตั้งนาน ลูกระเบิด นะครับขอบคุณนะครับบรรลุดีแม็กนะครับ แม็กกองนะครับแม็กกองรถ
เข้ามานี่เข้ามานี่สวย
เหมาไอดีไปแล้วนะครับ ฟรีครับน้องๆหนูๆนะครับ
สวยเข้ามานี่
ที่มานะครับไปกินได้เลยครับ
ฮะ
บอกแล้วเห็นไหมแซวนิดเดียวแป๊บเดียวพวกเรานะครับ
มีแค่นี้ไหม
กลุ่มรถบรรทุกใครว่าจนนะครับไม่มีนะครับน้ำใจไม่มีคำว่าจน นะครับ
รอแป๊บนึงนะ เดี๋ยวให้คันนี้ออกให้ไปจอดได้เลย
คันนี้เสร็จยังวะ เสร็จยังครับเนี่ย ยังใช่ไหม ยังไม่เสร็จ คนเราเนี่ยเรากันใน Facebook ของพวกเราวันนี้แหละนะครับ ใครแท็กใครกันไปเดี๋ยวก็เห็นนะครับ
อ๋อ อ๋ออันนี้หิน34ครับผม หิน ผสมปูน ลงตรงนี้ไม่ได้ครับ เอาไว้ลงข้างใน หินผสมปูนครับผม
วันนี้ต้องขอขอบคุณนะครับคณะกรรมการวัดนะครับแล้วก็พี่ๆอปพรนะครับที่อำนวยความสะดวกนะครับในเรื่อง
อันนี้จอดครับผมจอด
การจอดรถนะครับในการ
ไม่ได้ลงนะครับคันนี้
บอก ทางนะครับอำนวยความสะดวกให้กับเรา
หินอะไรเอ่ย
นะครับขอขอบคุณคณะกรรมการวัดนะครับที่ให้การเลี้ยงดูต้อนรับนะครับกับพวกเรานะครับ
นี่มาแล้วครับโหยกันชน
สายรถบรรทุกสายบุญนะครับ
ตัวเทพ
จริงๆรถจะโดนนะกูมองแล้วนะจริงๆมันน่าจะเอานี่มานะ ที่จะแบบ น่าจะเอาฟางมา
จอดครับ
อบไก่
หิน34
นะครับ เดี๋ยวผมมีตังค์ซื้อรถแต่งบ้างแล้วก็เดี๋ยวผมจะยกลงเลย
สังกัดเด็กลงมันครับผมเสียก๊อฟ
ขอการลอตเตอรี่ครับรางวัลที่หนึ่งอยู่ไหนครับ ขอสัก10 ใบ
หิน34เหมือนกันครับผม หินผสมปูนหิน34
10 ใบก็เท่าไหร่อ่ะพี่10
โอ้
ใบก็60 ล้านนะ
กันชนยกได้สายยุ่นครับผม
ใช่ไหม 60 ล้านแบบ
หวอ16ตัว
กล้องไม่ได้ก็
เด็กลงมันครับคันนี้
ถูกเครื่องมา ถือว่าพ้น
อุ้ยอุ้ย
จอดไหนลูกพี่
จอดข้างในเลยเหรอ เอาไม่ตรงนี้ใช่ไหมเออ
เดี๋ยวยังไงนะครับเสียงประชาสัมพันธ์ตรงนี้นะครับอีกสักพักหนึ่ง ผมจะยุติการใช้เสียงนะครับเดี๋ยวพอดีต้องรีบกลับบ้านนะครับพอดีไปเตรียมงาน ก็พอสักนิดหนึ่งนะครับต้องขอขอบคุณ กับพี่น้องทีมรถบรรทุกทุกท่านนะครับ ที่มาร่วมในวันนี้นะครับ แล้วก็ให้ความร่วมมือ
อ๋อ หิน 34หมดเลยครับจอด
นะครับไม่ว่าเราจะขอเรื่องแต่เรื่องหมอ แล้วก็เรื่องการขับรถทุกคนให้ความร่วมมือดีเยี่ยมมากนะครับก็ขอให้บุญครั้งนี้
ขัดใจวัยรุ่นครับตอนนี้
นะครับขอให้ทุกคนร่ำรวย
ขัดใจวัยรุ่นมาก
เยอะๆนะครับ
บอเหวอไม่ได้เปิดขัดใจวัยรุ่น
ขอให้ เดินทางกลับบ้านโดยสวัสดิภาพกันครับ เดี๋ยวผมรอรถเข้ามาหมดแล้วรถผมออกได้ผมขอตัวกลับก่อนนะครับก็ขอขอบคุณทุกคนเลยแล้วกันนะครับ
เดินนิ่มครับ โอเค
จอดรอก่อนครับจอดรอก่อนเพราะว่าเดี๋ยวต้องรอกันไปจอดรอตรงนี้ก่อน ไม่ได้ย้ายมาที่ตักตีหมดเลย ใช่อันนี้ยังไม่ให้ลงอันนี้สี่ตักตีเสียงของ แล้ว
อ๋อ
แรง
อุ้ย
ของแพงไม่รู้ อันนี้ไม่ใช่ของถูกตัน200 กว่าเอาไว้ก่อน
อ๋ออย่างสวยครับ12 ล้อ โอ้ยยะ ทรงคล้ายๆล็อกกี้ครับผม12 ล้อ อย่างสวยครับ
เดี๋ยวหน้าลงมากันด้วย ตักกี้จะลงที่หลัง หน้าลงไปก็ได้หรือถอยลงเข้าไปนั่นก็ได้นั่นแหละเดี๋ยวหน้าไปนู่นก็ได้
โอ้ย อย่างสวยครับคันนี้ โอ้โห โอ้โห น่าจะเป็นถุงลมครับ
วางแล้วรีโมทกดรีโมทมา ตอนข้ามกลับมาแต่ตอนจอดเรืออยู่นี่
รีโมทอยู่ไหนรีโมทอ่ะ
นี่ไงรีโมทกดมา กดรีโมท
ปาโถ
รีโมทกดมา
คันนี้เอาไปทำสีใหม่แล้วครับ
อันนี้ตะยาบ
มา เอาผู้สาวขับรถ จำเลยเว้ย โอ้ย นานๆทีจะเจอผู้สาวขับรถอย่างงี้ หมดแล้วครับผม เที่ยงแล้ว อ๋อเจ้าของรถ ธรรมกา
รถหกล้อนะครับ
แต่ธรรมกา
อะไรนะ
หกล้อที่ฝางอยู่ทางเข้านะครับทางเข้าด้านวัดฝั่งเอ็นนะครับ
เอธรรมกาอ๋อ เดี๋ยวครับ ครับโอ้โห สวยจัด คันนี้สวยมาก
โอ้รถเจ้าภาพ เอาไปจอดในทุ่งนาเลย วันที่27 กันยานะครับพี่น้องท่านใดนะครับ ว่างนะครับ เอาหินทรายนะครับ ลูกหินคุก หินฝุ่นนะครับ วันที่27 กันยา